สวัสดีครับผมเก่งชาลีฟเช่นเคยนะครับผม ตามคำเรียกร้องครับ บิ๊กเอ็ม หัวเดี่ยวมาแล้วครับ คอกเลดแจ้งลงเล่มเรียบร้อยนะครับผม ตัวนี้ก็ หน้าหักฝาแดงหยาบครับ แห้งๆเลยนะครับเครื่องดีมากเลยครับ นี่นะฮะ สวยครับทรงสวยเหลี่ยมรถยังบางๆนะครับ บางๆเลยนะไม่ปุนะครับ หลังคงหลังคาฝากระโปรงสวยครับโลโก้ฝากระโปรง เป็นล้อแม็กนะครับเสมอตัวรถพอดีนะฮะ เสมอตัวรถเลยคิ้วสเตนเลส ล้อแม็กขอบสิบห้านะเป็นแม็กรับน้ำหนักนะครับ สตาร์ทง่ายๆครับผม นี่นะฮะเบาะทำมาใหม่นะครับผมสวยเลยแผงประตูสองข้างนะครับ สวยๆเลยครับ ฮะ คอนโซล ไม่แตกไม่หักไม่พังครับผม อ่าดูหลังเบาะกันหน่อยครับผม นี่นะฮะหลังเบาะเนียนๆเลย ครับผมผมจะพาเดินดูนะฮะ ฝากระโปรง เงาครับเงาหยาดเลยฮะคันนี้ นางฟ้าเลยก็ว่าได้นะครับผม เนี่ยผมเปิดฝาให้ดูเลยนะครับ ไม่ไอไม่ดันแน่นอนครับ เนี่ยครับ ยังไงก็ไม่ออกครับ เครื่องดีมากๆนะครับ ผมพาเดินดูนะครับผม ภาษีหกเจ็ดครับ เนี่ยครับเข้าไร่เข้าสวนบรรทุกของล่องของได้สบายครับผมฝาแดงอึดอยู่แล้วครับใส่แหนบ ใส่แหนบ ตัวรองบรรทุกมานะครับผม เรียบร้อยครับตรงคัสซีสวยครับไม่ต่อไม่ ดามนะครับไม่มีผุนะฮะรถ นะฮะเงาทั้งคันนะครับ ฟูแม็กไลเนอร์มา กันโคลนรอบคันนะครับผมโอนได้ทั่วประเทศนะครับ เอกสารครบพร้อมโอนเลยนะฮะ แอร์เย็น นี่ครับแอร์ลมแรงดีครับ แอร์เย็นๆเลยนะฮะเปิดก็รอบก็ไม่ตกนะครับ สวยเลยครับคันนี้ผมบอกได้เลย นะฮะ สนใจก็ ผมก็ที่เดิมนะครับผมอยู่ตำบลกลางดงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาครับ เบอร์ติดต่อก็ศูนย์ แปด หกนะหนึ่ง หนึ่ง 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 เจ็ด แปด หนึ่งครับเก่งชาลีฟครับยินดีรับใช้ทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ ใน YouTube ให้ด้วยนะฮะเป็นช่องเชอรีฟคาร์เซ็นเตอร์นะครับ ผมจะพยายามอัปเดตรถตลอดนะครับผมนะยังมีนะฮะมีนี่ฮะรอเก็บงานอยู่นะฮะมิตซู ยกสูงนะครับแต่ไม่โฟนะฮะ เนี่ยครับรอ